สำหรับโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาชัณสูตรนะครับเราก็รับผิดชอบในแม่น้ำสายหลักก็คือแม่น้ำน้อยนะครับขึ้นไปทางด้านเหนือประตูระบายบางระจันไปประมาณ20 กิโลนะครับเป็นเขตติดต่อกับโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาบรมธาตุนะครับ ก็เรารับผิดชอบประมาณ20 กิโลครับ ผมก็ในช่วงที่ผ่านมาคือแม่น้ำน้อยเราก็มีการส่งน้ำเข้ามาตลอดนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นว่าเรารักษาระบบนิเวศแล้วก็เพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยคือทำให้ ตอนที่เราส่งน้ำเข้ามาก็จะมีผักตบชวาเนี่ย ลอยเข้ามานะครับลอยขึ้นมาตามน้ำนะฮะแล้วก็มาสะสมอยู่บริเวณด้านหน้าเหนือประตูระบาย คลองหนึ่งขวา ชันสูตรไปนะครับก็ณปัจจุบันนี้ก็มีความยาวอยู่ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยณบริเวณนี้เรามีการดำเนินการกำจัดตลอดมานะครับตั้งแต่ต้นปีที่แล้วกลางปีนะครับต้นปีกลางปีนะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยแล้วตอนนี้คือเราก็มีเครื่องจักรเข้ามา เริ่มดำเนินการแล้วตั้งแต่วันนี้เพราะว่า ผักตบชวาที่เริ่มสะสมเนี่ยใช้เวลาสะสมไม่นานนะครับ ไม่ถึงครึ่งเดือนครับ ที่ลงมาสะสมตรงนี้ทำให้ที่เราเห็นเต็มๆอยู่กันอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าเรามีการประสานงานกับหน่วยงานที่รับผิดชอบของกรมชลประทานอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสำนักเครื่องจักรกล นะครับที่นี่ก็เขาก็รับผิดชอบในการที่จะ กำจัดผักตบชวาให้กับโครงการส่งน้ำ นะครับแต่เนื่องจาก หน่วยงานนี้มีภารกิจมากนะครับแล้วก็เครื่องจักรเราเนี่ยยังมีไม่เพียงพอนะครับก็จะมีการหมุนเวียนกันในพื้นที่ของ ที่ลุ่มภาคกลางตอนล่างเนี่ยฮะก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยจะทิ้งช่วงไประยะหนึ่งนะครับแต่เราก็มีการเก็บใหญ่ตลอดมานะครับเราเริ่มที่จะตอนนี้เราถือเป็นการกำจัดใหญ่นะครับเพราะว่ามันหนาแน่นอยู่ประมาณสัก2 กิโลเนี่ยตอนนี้เครื่องจักรก็เริ่มลงมือแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน1 สัปดาห์ก็น่าจะ เรียบร้อยครับระยะประมาณนี้ครับผมแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็คือโครงการเราจะมีเรือเล็กนะครับเป็นเรือกำจัดเล็กก็คือเราก็จะเก็บเล็กนะครับมีเรือสำหรับตักผักตบชวาขึ้นไว้บนตลิ่งเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ2 ลำนะครับที่ใช้การได้นะครับเราก็จะมีการเก็บตลอดครับสัปดาห์ละครั้ง2 ครั้ง นะครับแต่ปัญหาของเราก็คือว่าอยากจะวิงวอนนะครับพี่น้องนะครับประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ณสองฝั่งริมแม่น้ำน้อยเนี่ย ถ้าเห็นผักตบลอยมานะครับหลังจากที่พวกผมเก็บใหญ่กันไปแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยกันครับนำผักตบชวาเนี่ย ขึ้นมาจากน้ำนะครับเอาไปไว้บนตลิ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะแห้งไปนะครับมันก็จะช่วยพวกเราได้อีกทางหนึ่ง นะครับเรือเล็กของเราเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานก็ไม่มากนะครับเราก็เก็บได้แค่เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับพอถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวมันต้องมาสะสมมากนี่เราก็ต้องใช้เครื่องจักรใหญ่ครับพอเราใช้เครื่องจักรใหญ่แล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือเราต้องมีระยะเวลาครับผมต้องเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ครับ
จากสภาพ ปัญหาหน้างานที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เครื่องจักรจาก05รับการสนับสนุนกำลังเริ่มมาดำเนินการในการแก้ไขปัญหานะครับ การกำจัดผักตบชวาในเขตแม่น้ำน้อยหน้าโครงการชัณสูตรนะครับณวันนี้เราจะมีการแก้ปัญหาคือการกำจัดใหญ่นะครับ และโครงการเองก็จะมีเรื่องของเครื่องจักรขนาดเล็ก เพื่อมาเก็บย่อยต่อเนื่องจนให้แม่น้ำน้อยมีสภาพที่เป็นใสสะอาดปราศจากผักตบชวานะครับในอนาคตข้างหน้าครับเรามีแผนเพื่อเกิดความยั่งยืนในการบริหารจัดการน้ำในการบริหารการกำจัดผักตบชวา เราจะมีการกั้นเรื่องของทุ่นกำจัดผักตบชวานะครับบริเวณรอยต่อของจังหวัดชัยนาทและสิงห์บุรี เพื่อให้มีการบริหารจัดการน้ำในระดับจังหวัด ระดับอำเภอและระดับท้องถิ่น รวมถึงชุมชนที่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เพื่อเกิดความยั่งยืนในอนาคตข้างหน้าต่อไปครับผมครับ